สวัสดีครับผม BoyATV นะครับวันนี้เราอยู่กันที่แก่งกระจานนะครับจังหวัดเพชรบุรีนะครับวันนี้นะครับเรามีรถ ATV นะครับมาทำการ test drive กันนะครับก่อนอื่นต้องขอขอบคุณนะครับบริษัทเคไลออนมากๆนะครับที่เอื้อเฟื้อรถนะครับสนับสนุนรถให้กับเราในวันนี้นะครับผมโดยช่วงเช้านี่ครับเราได้อำลาน <coughs> นำสิ่งของนะครับไปบริจาคนะครับที่วัดยางน้ำกัดเหนือกันมาแล้วนะครับในช่วงเช้านะครับช่วงบ่ายนี้นะครับเดี๋ยวเราจะทำการไป test drive กันนะครับไปเราไปสิบแปดถ้วยเออใช่ไปสิบแปดถ้วยเพราะแม่กระดังลาวันนี้เวลาไม่ทันนะครับเพราะช่วงเช้านี้เราก็บ่ายแล้วก็ต้องขอขอบคุณเคลอนอีกครั้งหนึ่งนะครับที่เอื้อเฟื้อรถนะครับในการทำกิจกรรมในครั้งนี้นะครับวันนี้นะครับเราก็จะมีเจ้า Raider หนึ่งร้อยห้าสิบนะครับตัวนี้นะครับ body ใหญ่นะครับที่เป็นรุ่นยอดฮิตของสนามเช่านะครับมาทำการ test drive นะครับผมแล้วก็มีเจ้า X-Wolf นะครับตัวใหม่ล่าสุดนะครับ ATV สูบตั้งนะครับเครื่องสองร้อยซีซีนะครับเป็นรถใหม่เลยครับวันนี้เคลอนให้มาทำการ test drive ต้องขอบคุณอีกครั้งต้องเน้นนิดนึงครับกับเคลอนนะครับก็จะมีเจ้าตัวเก่านะครับเป็น จี เอ สองร้อยนะครับแล้วก็จะมีเจ้า Commander หนึ่งร้อยห้าสิบนะครับ Commander มาเยอะเลยครับวันนี้นะครับ Commander มาสามคันนะครับ Commander หนึ่งร้อยห้าสิบ Commander หนึ่งร้อยห้าสิบแล้วก็ Commander หนึ่งร้อยยี่สิบห้าเดี๋ยวช่วงบ่ายเราจะไปดูนะครับว่ามันจะมันแค่ไหนนะครับสิบแปดถ้วยนะครับกับเจ้า ATV นะครับไปเดี๋ยวเราไปเจอกันครับ
มาเลย สวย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  เดี๋ยวไม่ขึ้นแล้วอ่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงแต่เดี๋ยวลงมาทางนู้นเลยมึง
นี่เราก็มาถึงแล้วนะครับ เขาเด่นนะครับไฮไลท์นะครับของนักขี่ Enduro นะครับที่รู้กันอยู่ว่าเส้นทางแม่งโหดแค่ไหนนะครับ วันนี้เรามาถึงแล้วนะครับกับเจ้า ATV นะครับของเคไลออนทั้งหมดนะมีเจ้า X Boop นะครับไรเดอร์แล้วก็ Commander ร้อยยี่สิบห้าแล้วก็ร้อยห้าสิบมากันครบเลยนะครับโอ้โหวันนี้แม่งสุดจริงทางทางโหดอ่ะ เดี๋ยวดูในคลิปนะครับ เดี๋ยวดูในคลิปเอาว่ามันโหดแค่ไหนนะครับ เส้นทางนี้นะครับ นะวิวสวยไหมครับคุ้มครับมาถือว่าคุ้มเหนื่อยไหมเหนื่อยนะครับ แต่ว่าคุ้มค่ากับวิวแบบนี้ครับ ครับก็จบลงแล้วนะครับสำหรับทริป ทดสอบรถ ATV ที่แก่งกระจานนะครับ เมื่อวานเนี้ยเราไปกันที่ สิบแปดห้วยนะครับผมน้ำก็กำลังดีนะครับ อย่างในภาพที่เห็นเนี่ยกำลังชุ่มๆช่ำๆเลยนะครับสำหรับ สิบแปดห้วยนะครับ แล้วเราก็ไปต่อกันที่ผาเด่นนะครับผาเด่นของจังหวัดเพชรบุรีนะครับ ผาเด่นที่บ้านลาดนะครับ เป็นสถานที่แข่งเอ้ยสถานที่ขี่ Enduro ที่หลายคนรู้จักกันดีนะครับ ของกลุ่ม Enduro นะครับว่าเส้นทางมัน hard ขนาดไหนนะครับเส้นทางที่ขึ้นตรงผาเด่นนะครับ มันจะมีหินหินก้อนใหญ่ๆหินแม่งแบบ หินใหญ่มากอะแล้วร่องแบบคุณต้องหาร่องดีๆมันเป็นร่องน้ำบางที่นะมันเป็นร่องตัววีมารถมันต้องตะแคงข้างอย่างนี้กันเลยไปกันนะนะฮะตัวเจ้า ATV ที่ไปนะครับ ไรเดอร์ไรเดอร์พระเอกเลยครับวันนี้นะครับ ซ้อนสองซ้อนสองนะน้องก็แบบเนี่ยตัวใหญ่ๆเนี่ยก็ซ้อนสองเนี่ยคนที่สองคนเนี้ย ไปได้อะผมว่าโอ้โหรถแม่งแบบ torque กำลังเขาดีมากอะแบบไปแบบดุกดุกดุกสองคนไม่มีอาการไม่มีคำว่าล้อมันจะฟรีหรืออะไรเลยนะครับส่วนเจ้า X Wolf เนี่ยมันต้องพูดถึงแม่งพระเอกเลยไปแบบดุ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 บขึ้นแบบสบายสบายนุ่มๆและช่วงล่างผมบอกเลย X Wolf ดีมาก ดีมากดีมากเลยครับไม่มีอาการโยนไม่มีการสั่นทำให้รู้สึกว่าขี่รถไม่เหนื่อยแล้วไม่เกร็งนะครับ บางทีผมเห็นแล้วแบบเฮ้ย เนินนี้มันจะไปได้หรอผมไม่ผมยังใจโอ้ยจะไปได้ปะวะ เอาวะลองไปก็ไปไหนๆก็ต้องมาต้องไปส่งขึ้นแบบเฮ้ย แม่ง Amazing อ่ะเออรถแม่งดีช่วงล่างดีมากนะครับส่วนเจ้าตัวเล็กนะครับเจ้า Commander หนึ่งร้อยห้าสิบก็ไปได้ทั้งหมดเหมือนกันนะครับตัวหนึ่งร้อยยี่สิบห้าก็ไปได้นะครับ <coughs> แต่ว่า จะไปยากนิดนึงเพราะว่าด้วยตัว body รถเขาจะเล็กนะครับ การไต่โขดหินบางทีจะขึ้นร่องตรงกลางมันก็จะลำบากหน่อยนะครับ แต่ก็ไปได้นะครับ อัน <coughs> นี้ทางทางทีมงานก็ทำการตรวจเช็คช่วงล่างดูนะครับว่ารถใหม่มากันเลยนะครับรถใหม่ป้ายแดงกันมาเลยนะครับ ก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ จบทุกทริปนะครับ ทุกคันไม่มีปัญหาใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับ ถือว่าผ่านนะครับสุดยอดมากสำหรับเจ้า <coughs> ATV ของเจ้าเคเลออนนะครับผมลุยน้ำลุยอะไรอย่างที่เห็นในคลิปนะลุยกันแบบได้ระบายแต่ตัวนี้นะครับจะมีปัญหานิดนึงนะครับ เรื่องของการลุยน้ำนะครับ อันนี้น้ำอ่ะด้วย body เขาเตี้ยนะครับ <coughs> จะทำให้ <coughs> มาเจอขอโทษแล้วเราเจอน้ำสูงๆเนี่ยน้ำจะกระเด็นเข้าตรงปลั๊กหัวเทียนได้ง่ายนะครับอาจจะทำเครื่องยนต์ของท่านได้ดับนะครับ แต่ถ้าค่อยๆคลานไปไม่เป็นไรครับ <coughs> ค่อยๆคลานไปไปได้ครับ ผ่านมาทุกทริปทุกห้วยสิบแปดห้วยผ่านมาหมดแล้วนะครับสำหรับทริปนี้นะครับเจ้าคอมมานเดอร์ร้อยห้าสิบร้อยยี่สิบห้านะครับผมสุดสุดครับสุดครับสำหรับทริปนี้ก็จบสวยงามนะครับ ก็ทริปนี้ก็เป็นอีกหนึ่งทริปนะครับสำหรับการทดสอบรถของทางร้าน BoyATV นะครับเดี๋ยวทริปหน้าเราจะไปทดสอบกันที่ไหนต่อนะครับ เดี๋ยวเราติดตามกันอีกทีนะครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่ติดตามแล้วนะครับ บ๊ายบายแล้วเจอกันครับ